วันนี้รวยวันนี้รวยวันนี้รวยมีแต่รวยกับรวยเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้เข้าเกม ไปเข้าเกมด่วนเลยครับเพราะวันนี้เรามีการเปิดแพ็ค ranking เย้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆนะครับก่อนอื่นเลยวันนี้เนี่ยมีการอัปเดตใหม่ขึ้นมาแพ็ค Ranking หรือว่า Division Rival นะครับก็จะมีแพ็คอัปเดตเข้ามาให้ท่านกดกันแล้วแล้วก็มีในส่วนของการลดราคานะครับใช้แต้มน้อยลงด้วย นะคุณสามารถเปิดได้ถึง20ครั้งกับแต้ม300และ 2,500 เนี่ยมีอยู่5ครั้งด้วยกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปกันแบบเต็มๆนะท่านผู้ชม เข้ามาวันนี้อัปเดตแรกเลยจะมีการ์ดที่แจกนะครับก็คือทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์เป็น Special Gift สามารถรับได้ทุกคนแล้วก็ไปใช้ทางด้านของมาเชลโนตีบวกเล่นกันได้ค่าพลังก็โอเคนะผมเนี่ยก็ได้มาแล้วเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวไปดูสักนิดนึงแวะเวียนไปดูวินิซิอุสหน่อย อยู่ไหนวะ นี่อ่ะ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่าพลังดีเลยนะครับค่าพลังดีเลยแวะสักนิดนึง นี่เริ่มต้นที่ 97 97 speed เยอะมากนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ finishing 91 dribbling ใน 90 up ถือว่าเป็นตัวในระดับ tier สูงมากๆสำหรับใครที่ไม่มี ปีกเล่นนะครับไปลองเล่นกันได้อ่ะเรากลับมาเข้าเรื่องเข้าราวของเรากันดีกว่า วันนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 35,000 point แน่นอนแหละตรงนี้เนี่ย20 ครั้งเราจะใช้ทั้งหมด 6,000 นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะใช้ทั้งหมด 12,500 เหลือๆเปิด Team of the Week ต่อแล้วก็เปิดทางด้านของ ตัวดูเด็กได้อีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเราลุยกันเลยดีกว่าเราลุยเลยดีกว่าวันนี้กล้องอยู่ด้านซ้ายวันก่อนกล้องอยู่ด้านขวาพรุ่งนี้จะเอาไปวางไว้ข้างบนแล้วแหงนหน้ามองกันแล้วก็เอาไว้ข้างหลังไม่ให้เห็นหน้าเลยจะปรับไปเรื่อยๆวันนี้เราจะทดลองการทำอะไรหลายๆอย่างกับ production ใหม่ของเรานะครับเริ่มต้นที่ Team of the Week ก่อนดีกว่า เปิดไปทีละตัว 90 ได้คือดีเนี่ยอย่างเช่นวียชิลูคิมินแจอะไรพวกเนี้ยซอนเฮงมินได้คือดีเอาไว้เล่นหรือว่าไม่ก็เอาไว้เป็นอะไหล่ขายแลกเปลี่ยนต่างๆ exchange ต่างๆนะครับไป ตัว ผมว่าเปิดไปทีละ3ดีกว่า3 3 4ดีกว่า3 3 4 3ตัวแรกครับ ไปวันนี้ซาร่าออกมา2ตัวเลยเหรอมี91 92เลยเหรอเนี่ย มันจะเกินไปมั้งอยากได้แบบคิมมินแจซอนเฮงมินอะไรเงี้ยเอามาใส่ Team of the Week เล่นมาแล้วตัวแรก ไม่ walk เลย คอสซินยา ชูคูลอฟสตัวนี่ โอ้โห83 90กูว่าดีใจละ ซาร่ามาหน่อยเถอะ3อีกที ไป ตัวนี้แหละของจริง ไป มาแล้ว walk มาแล้ว สเปน CM เบติส มิเกลเมริโน่85เอง โอ้โหมากสุด85 4ตัวท้าย190สักตัว โอ้โหนี่จะไม่ออกเลยเหรอ4ตัวท้าย ตัวพวกนี้มันคือน้ำจิ้มท่านผู้ชมเปิดน้ำจิ้มให้ทุกท่านดูก่อนส่วน tier list ในตำแหน่งต่อไปรอกันแป๊บหนึ่ง CM นะคลิปหน้าคลิปหน้า มับก็ให้ ไม่ walk เลย นี่คือการที่เอาเกลือเททิ้งไปก่อนฟาเบียนลุยส์ชีกส์แล้วก็โซบอสไลน์นะแต่ตัวพวกนี้มันขายได้ มา 20 ครั้งผมขออนุญาต เปิด 5 ครั้งแรกไปทีละตัวก่อนถ้าทีละตัวแล้วมันไม่มาเราค่อยเปิดไปทีละ 5 ทีละ 10 ไปครับตัวแรกครับเฮ้ยแล้วต้องมีสูตรไหมแต่ว่าวันนี้ไม่มีโทรหาใครทั้งนั้นเพราะว่าเราเนี่ย รบกวนเขาในช่วงกลางวันไม่ได้ เขาหลับอยู่เพราะว่ามันแบบ timeline ไง time zone มันไม่เหมือนกันที่อเมริกาเขาหลับอยู่เราโทรหา EA ไม่ได้ไปครับตัวแรก เขาบอกเนี่ย200,000แพงเสมอ สูตรไหนว่ากันไปวันนี้เปิดคนเดียวเงียบๆ ไป walk ก็พอ walk จริงๆไอ้เหี้ย walker ก็ขอ walk ไงก็ให้ walk ตัวที่2เฮ้ยแต่83นะ80ถึง95 83ไป5ตัวแรก5ตัวแรกขอดีๆ2 แสง ไปโอ้โหคอสติกไม่ walk ด้วยเมาส์เบอร์ดีต่างหากไม่ได้ลุ้น3ไป95อะไรอย่างเงี้ย90บวกมาหน่อย ปึ๊บ ของดี ของดี กดไปที่ ทองทองเอ้ยเขียวเขียว มาแล้ววอป สเปน CB โอ้ my god เซอร์จิโอ รามอส 88 ถือว่าดีการ์ดสวยใช้ได้ 2 ล้านมาแล้วครับ ขายออกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าการ์ดสวยถือว่าใช้ได้ ถือว่าวอล์กแล้วไปอีก5ดีกว่า ไปอีก5เพราะว่ามันมี95เราต้องไปอีก5เมสซี่ทีว่าจบกันไปเอาให้คลิปมันกระหน่ำเอาให้น้องๆเขาเห็นหน่อยมับDivision Rival Reward 1 EA Sport FC Mobile Tap to Open มับ ไม่วอล์กเลยอ่ะ เชี่ยเดี๋ยวนะ เลดมึงระยำใจขนาดนี้เลยเหรอ10เลย10เลย โมโห รอบนี้แหละมีแต่ได้เอา7ดีกว่า มีแต่ได้ก็ได้ เฮ้ยตัวบนๆมาหน่อยเว้ย90บวกเว้ยปึ๊บ ไม่ทันตั้งตัว วอล์กมาแล้วเขียวๆ อุรุกวัย โอ้ CM เฮ้ยมาดริด โอ้ แทนที่มันจะมาตัวอื่นมึงมาตัวทองมาเวเด้88คือเยอะสุดแล้ว1.3 ล้านนอยเออร์900,000โอ้ตาย3ตัวสุดท้ายไป เฮ้ยแต่ว่าถือว่าได้มาสัก 3 CM เนาะ3 CM เนาะแพงนี้เนาะ3 CM ไม่วอล์กด้วย โอ้โห เอาละ นี่แหละ รวยไม่รวยอยู่ตรงนี้89ถึง95ท่านผู้ชม โอ้ มา ตัวแรกขอ93ไปก่อนเลย เพียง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  มาแล้ว เอ้ย เนเธอร์แลนด์ ใครวะ ไลซิก ไซมอน90เอ้ยถือว่าใช้ได้เปิดมา90 89ไป90ไม่89ก็โอเค 2M มานี่อีกล้านหนึ่ง มีแววรวยว่ะ มีแววรวย หลายคนบอกว่าพี่ต้องเต้นไปด้วยกดไปด้วย จัดไปเลย จัดไปเลย มาแล้ว พลังเอวเฮ้ยยูฟ่า CA CDM ไหมโอ้มูเซล่า โอ้89โอ้ไอ้เหี้ยการันตี1.5 ล้าน เชีย เต้นไม่ได้วะ EA ไม่ชอบเต้นวะเยอะ ไปต่อ มับ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละท่านผู้ชม โอ้ย ร้อนเลยว่ะ ร้อนเลยว่ะปรับแอร์เลย ปรับแอร์เลยเพลงเลงดีๆ ตัวนี้95ไป เขียวเขียว สเปน RB ชิโน กิโลนา90เองเหรอ อานัวมาติเนสไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะ8 ล้าน เอาถือว่าโอเค อีก2ทีเฮ้ย91 92 93 94 95ไปไหนหมด มันต้องมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้ เนี่ยอะไรอ่ะตัวพวกนี้ไปไหนหมดอ่ะ มาหน่อย มาหน่อย1กว่าก็เอาเอนเดอร์สันอะไรเงี้ยเอาหมด ไป ขอเลยตรงเนี้ย2 แสงแพงเสมอ1 แสงเว้ย ฮึบ มาละ บราซิล โอ้โหไม่ไป GK วะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมันมาไงอะ มัน86เรนันโรดี้ มัน89ไม่ใช่เหรอวะ หาเล่น91 6 ล้าน โอเค แม่งเอ้ย93ก็4 95มาเหลือตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้าย มันต้องมานะท่านผู้ชมไป เพ่งก่อนเพ่งกระแสจิต หันหน้ามองคนดูแบบไม่มองจอไป มันต้องรวยเอ้ย อิตาลีคือจบอิตาลีคือจบ จบแล้ว บาโตนี่ 91 5 ล้านก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะ5 ล้าน ถือว่าโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ท่านผู้ชม ฮาแลนด์ 6M ขายได้ปะวะ อ่ะน่าจะขายได้5 ล้านบาโตนี่5 ล้าน โอ้โห ขายยังไงกูถามจริงๆ แต่ละตัวขายไม่ได้สักตัวโอ้โห โอ้โห ขายไม่ได้สักตัว โอ้โหขายไม่ได้สักตัว เปิดมาเพื่อ กูถามหน่อยโอ้โห กูถามจริงๆ ทั้งหมดที่แบบดูจะแพงเนี่ยขายได้อยู่2ตัวมั้งเนี่ยลามอส วาเวเด้ โอ้โหถามจริง ถ้าเกิดว่าขายอยู่2ตัวดูดิขายได้อยู่2ตัว ตาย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 ไอตัวพวกนี้ไม่ต้องไปนับเนาะ เอาเป็นว่า มันอาจจะดูไม่ได้เกลือในสายตาตอนเปิดอะ แต่พอมาดูในตลาดแล้วเนี่ย ไม่ต้องให้กูเปิดก็ได้ ไอ้แต้พวกเนี้ยไม่ต้องให้กูเปิดหรอกขายก็ไม่ได้เนี่ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Tier List CM นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ